กลับมาติดตามคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดู 10 แผ่นดินไหวใหญ่ที่สุดตลอดกาลครับ แถบแผ่นดินไหวคือแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวที่สำคัญระดับโลกและสามารถสร้างแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ได้โดยทั้งโลกมีแถบแผ่นดินไหวหลักๆอยู่แค่2แถบก็คือ 1 แถบแผ่นดินไหวรอบมหาสมุทรแปซิฟิกและ 2 แถบแผ่นดินไหวอัลไพน์หิมาลัย อย่างที่บอกแถบแผ่นดินไหวทั้งสองแถบเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวที่สำคัญไม่ต้องสงสัยเลยว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยเจอนั้นล้วนแต่เกิดจากแถบแผ่นดินไหวทั้งสองแถบนี้ทั้งสิ้นโดย 9 เหตุการณ์แรกนั้นเกิดจากแถบแผ่นดินไหวรอบมหาสมุทรแปซิฟิกในขณะที่เหตุการณ์ที่ 10 เกิดจากแถบแผ่นดินไหวอัลไพน์หิมาลัยซึ่ง 10 เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดตรงไหนบ้างลองไปดูกันครับมาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 แผ่นดินไหว 8.6 สุมาตรา พ.ศ. 2555 เมื่อวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2555 เวลา 15:38 น.ตามเวลาท้องถิ่นเกิดแผ่นดินไหวในมหาสมุทรอินเดียขนาด 8.6 ใกล้กับเมืองอาเจทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียภาครัฐประกาศเตือนภัยสึนามิแต่ต่อมามีการยกเลิกการเตือนภัยแต่ภายหลังเนื่องจากในทางธรณีวิทยาแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากเขตมุดตัวสุมาตราและอันดามันที่เคยก่อให้เกิดสึนามิเมื่อปีพ.ศ. 2547 แต่เกิดจากการเลื่อนตัวของรอยเลื่อนแนวราบภายในแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ในละแวกนั้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้จึงถือเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดภายในแผ่นเปลือกโลกที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้แต่ด้วยแผ่นดินไหวขนาด 8.6 นี้เกิดห่างไกลจากชุมชนและไม่เกิดสึนามิที่เป็นภัยพิบัติจึงมีรายงานผู้เสียชีวิตเพียง 10 รายและบาดเจ็บ 12 รายซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากความตื่นตระหนกและหัวใจวาย ถัดมาอันดับที่ 9 แผ่นดินไหว 8.6 ทิเบต พ.ศ. 2493 เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2493 เกิดแผ่นดินไหวใกล้เมืองริมาประเทศทิเบต ผลของแผ่นดินไหวทำให้อาคารหลายแห่งถูกทำลายและกว่า 1,500 ถึง 3,000 คนเสียชีวิตและราว 5 ล้านคนไร้ที่อยู่อาศัยหลังเกิดแผ่นดินไหวเกิดดินถล่มขนาดใหญ่ปิดกั้นแม่น้ำสุบันสิริซึ่งในอีก 8 วันต่อมาดินถล่มที่เคยปิดขวางทางน้ำพังทลายลงทำให้เกิดคลื่นน้ำสูง 7 เมตรไหลเข้าทั่วหมู่บ้านหลายแห่งและฆ่าชีวิตผู้คนไปอีก 536 คน ถัดมาอันดับที่ 8 แผ่นดินไหว 8.7 เกาะแรด พ.ศ. 2508 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2508 เวลา 19:01 น.ตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.7 ที่บริเวณใกล้กับหมู่เกาะแรด รัฐ阿拉สกา ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อให้เกิดสึนามิสูงกว่า 10 เมตร บนเกาะเชมย่า แต่ด้วยจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่อยู่ห่างไกลจากชุมชน ทำให้เกิดความเสียหายน้อยมาก ถัดมาอันดับที่ 7 แผ่นดินไหว 8.8 เอกวาดอร์ พ.ศ. 2449 แผ่นดินไหวขนาด 8.8 เกิดขึ้นเมื่อเวลา 15:36 น.ของวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2449 นอกชายฝั่งใกล้กับเมืองเอสเมรัลดัส ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเอกวาดอร์ ทำให้เกิดสึนามิสูง 5 เมตร ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต ถัดมาอันดับที่ 6 แผ่นดินไหว 8.8 ชิลี พ.ศ. 2553 วันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2553 เวลา 3:34 น.ตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.8 นอกชายฝั่งเมืองเมาเล ตอนกลางของประเทศชิลี หรือที่เรียกอีกชื่อว่าแผ่นดินไหวชิลี เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง กินเวลานานประมาณ 3 นาที ตึกถล่มในหลายเมือง รวมทั้งเมืองหลวงซันติอาโก ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เกิดสึนามิซัดเข้าเมืองชายฝั่งทางตอนใต้ของชิลีหลายแห่ง ทำลายท่าเรือที่เตากาโอโน รัฐบาลประกาศยอดผู้เสียชีวิต 525 คน และสูญหาย 25 คน ถัดมาอันดับที่ 5 แผ่นดินไหว 9.0 รัสเซีย พ.ศ. 2495 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2495 เวลา 4:58 น.ตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.0 นอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตกา ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ทำลายล้างครั้งใหญ่ทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก ด้วยความสูงคลื่นถึง 15 เมตร สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับชุมชนต่างๆ ตามริมฝั่งทะเลโดยรอบคาบสมุทรคัมชัตกา และหมู่เกาะคูริล ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 10,000 ถึง 15,000 คน นอกจากนี้ยังสร้างความเสียหายอย่างมากในหมู่เกาะฮาวาย ที่อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ไม่มีการเสียชีวิตจากสึนามิ คลื่นเดินทางไปไกลถึงประเทศเปรู ชิลี และนิวซีแลนด์ แถบหมู่เกาะอลูเทียน ของรัฐ阿拉สกา และแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีรายงานว่าคลื่นสึนามิสูงถึง 1.4 เมตร ถัดมาอันดับที่ 4 แผ่นดินไหว 8.9 โทโฮคุ ญี่ปุ่น พ.ศ. 2554 วันศุกร์ที่ 11 มีนาคม พ.ศ.
2554 เวลา 14:46 น.ตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลขนาด 8.9 นอกชายฝั่งประเทศญี่ปุ่น เกิดสึนามิขนาดใหญ่ที่มีคลื่นสูงถึง 40.5 เมตร คลื่นซัดเข้าหาฝั่งได้ไกลถึง 10 กิโลเมตร และสร้างความเสียหายทางโครงสร้างอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น สนามบินถนนและทางรถไฟถูกทำลาย อาคาร 127,300 หลังพังยับเยิน และอาคารอีก 748,000 หลังได้รับความเสียหายบางส่วน เขื่อนแตก เกิดอุบัติเหตุทางรังสีที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟูกุชิมะไดอิจิ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2558 ทางการยืนยันผู้เสียชีวิต 15,894 คน บาดเจ็บ 6,152 คน และสูญหาย 2,562 คน ถัดมาอันดับที่ 3 แผ่นดินไหว 9.1 สุมาตรา พ.ศ. 2547 เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 เกิดแผ่นดินไหว 9.1 ที่สุมาตรา หนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกยาวถึง 1,300 กิโลเมตร พลังงานทั้งหมดที่ถูกปล่อยออกมาจากแผ่นดินไหวมากกว่า 1,500 เท่าของระเบิดปรมาณูฮิโรชิมา สึนามิที่เกิดขึ้นสูงถึง 30 เมตร ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 250,000 คน ถัดมาอันดับที่ 2 แผ่นดินไหว 9.2 阿拉สกา พ.ศ. 2507 วันศุกร์ที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2507 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.2 ในรัฐ阿拉สกาของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือที่รู้จักกันในนามว่าแผ่นดินไหววันศุกร์ที่แสนดี ผลจากแผ่นดินไหวขนาด 9.2 ทำให้เกิดสึนามิสูง 8.2 เมตร ซัดขึ้นฝั่ง ทำลายหมู่บ้านเชเนกา ฆ่าชีวิตผู้คน 23 คน จากทั้งหมด 68 คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น นอกจากนี้ยังทำให้เกิดแผ่นดินถล่มใต้น้ำขนาดใหญ่ ท่าเรือและท่าเทียบเรือของเมืองพอร์ตวันเดสถล่ม มีผู้เสียชีวิต 30 คน โดยสรุปเชื่อว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 139 คน โดยเป็นผลมาจากแผ่นดินไหว 15 คน จากสึนามิในรัฐ阿拉สกา 106 คน จากสึนามิในรัฐโอเรกอน 5 คน และจากสึนามิในรัฐแคลิฟอร์เนียอีก 13 คน และสุดท้ายอันดับที่ 1 แผ่นดินไหว 9.5 ชิลี พ.ศ. 2503 แผ่นดินไหววานดิเวีย รู้จักกันในนามแผ่นดินไหวยักษ์ชิลี เป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึกเอาไว้ได้จากเครื่องมือตรวจวัด โดยเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ.
2503 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.5 ห่างจากชายฝั่งเมืองวานดิเวียของประเทศชิลีประมาณ 150 กิโลเมตร ในทางธรณีแปรสันฐาน แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกนัสกาทางฝั่งตะวันตกเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเฉียงใต้และมุดลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้ทางฝั่งตะวันออกซึ่งผลจากการชนและมุดตัวกันทำให้เกิดแนว 1. ร่องลึกก้นสมุทรเปรูและชิลี 2. เทือกเขาแอนดีส และ 3. เกิดแผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลาถือเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวที่สำคัญแหล่งหนึ่งของโลก หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวประมาณ 10 นาทีเกิดสึนามิสูง 25 เมตรซัดเข้าฝั่งชิลีและกระจายไปโดยรอบมหาสมุทรแปซิฟิกมีรายงานว่าหมู่เกาะฮาวายที่อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกก็ได้รับผลกระทบเช่นกันจากสึนามิสูง 11 เมตรรวมทั้งประเทศฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิในครั้งนั้นไม่มีรายงานยอดผู้เสียชีวิตที่แน่ชัดแต่คาดว่าผลจากทั้งแผ่นดินไหวและสึนามิที่ชิลีมีผู้เสียชีวิต 1,000 ถึง 6,000 คนและมากกว่า 3,000 คนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดคือเรื่องราว 10 อันดับแผ่นดินไหวใหญ่ที่สุดตลอดกาลขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ midearth.org อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ